เดี๋ยวนะจ้าน้องดาก็ ตอนนี้เราก็ยืนอยู่ที่หน้าต้นคริสต์มาสยักษ์เนาะ บางดาท่านผู้ชม คนมาถ่ายรูปหลายหลายเนาะ คนมาหลายแฮง อันนี้ก็เพิ่นยืนเอ่อรอถ่ายรูปเนาะเพราะว่า คนจะแน่นหลายแฮงเนาะ คึกคืนขนาดเนาะ ทั้งเอ่อ ชาว ชาวต่างชาติก็มาหลายเนาะทั้งฝั่งไทยฝั่งลาวหรือว่าต่างประเทศกันเนาะคนมาหลั่งไหลมาเที่ยว อันนี้คือหน้าห้างเซ็นทรัลเวิลด์อัปเดตล่าสุดแล้วนะจ๊ะ สวยงามอลังการ กราบทักทายสบายดีท่านผู้ชมทุกท่านเนาะจ้าวันนี้มาพ้อกับน้องคือเก่าเนาะทางช่องดาด้า channel วันนี้น้องดากาสิพาท่านผู้ชมมา เที่ยวเอแล้วนะจ้าแถวอ่ะ พาเขาในเมืองนะจ๊ะทุกคน เข้ามาอ่าอัปเดต บรรยากาศล่าสุดเนาะ แบบใกล้ๆวันปีใหม่หรือว่าใกล้ๆวันคริสต์มาสแล้วเนาะเดี๋ยวน้องดาสิพาท่านผู้ชมมาเบิ่งอยู่ในเมืองว่ามันสิเป็นแบบใดเนาะ อากาศแบบใดเนาะ ที่ที่น้องดายืนอยู่นี่ก็จะเป็นสกายวอล์กเนาะทุกคน จะเป็นหลายๆห้างเชื่อมกันเนาะ เดี๋ยวน้องดาสิพาท่านผู้ชมไปชมบรรยากาศกันเลยนะจ๊ะก่อนสิไปก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้น้องดาด้วยนะจ๊ะเพื่อเป็นกำลังใจให้น้องได้เฮ็ดคลิปต่อไปเนาะจ๊ะทุกคน ไปกันเลยเนาะ ตอนนี้น้องดาก็ยืนอยู่ที่สะพานเนาะจ๊ะทุกคนก็จะเป็นเนาะหน้าเซ็นทรัลเวิลด์เนาะหรือว่าที่ทางเชื่อม เซ็นทรัลเวิลด์เนาะ กับห้างหลายๆห้างเนาะ คนหลายหลาย คนหลั่งไหลมาเที่ยวหลายเนาะ ใกล้ปีใหม่แล้วหรือว่าใกล้วันคริสต์มาสแล้วเนาะ น้องดาพาท่านผู้ชมมาอัปเดต หน้าห้างเซ็นทรัลเวิลด์หรือว่าที่เซ็นทรัลเวิลด์ล่าสุดเนาะ บรรยากาศก็ คึกคักเนาะทุกคน แสงไฟสวยงามมาก วันนี้น้องดานั่งรอ รถเมล์มาเนาะจากทุกคนในราคาสิบบาทเนาะสายเจ็ดเจ็ดมาลงที่ หน้าเซ็นทรัลเวิลด์เลยเนาะก็เลยประตูน้ำมาหน่อยนึงนะจ้า ทำมาได้เข้าห้างประตูน้ำเนาะวันนี้เนาะ บรรยากาศตอนนี้จะเป็นสกายวอล์กเนาะ มายามไหนก็คึกคักเนาะคึกคืนคือเก่าเนาะจ้าทุกคนแบบ นักท่องเที่ยวมาหลายเนาะ ยิ่งใหญ่อลังการเนาะสมว่าแบบเซ็นทรัลเวิลด์จริงๆเนาะ บอกผิดบอกถูก เซ็นทรัลเวิลด์เซ็นทรัลเวิลด์ คนหลายหลายเนาะคนไหน สวยงามแฮงเนาะจ้า สุดเกินแฮงเนาะนักท่องเที่ยวก็หลายหลายเนาะใกล้ปีใหม่แล้วเพิ่นกำลังมาเที่ยวไทยเนาะ ตรงนี้คนหลายหลาย อันนี้อัปเดตหน้าเซ็นทรัลเวิลด์ล่าสุด สวยงามอลังการแฮงเนาะเขาสอดไปโฆษณาแฮงไงมากมาก แสงเพิ่นแบบได้ใจแฮงเนาะแสงเพิ่นแบบงามงาม สวยงามแฮง มุมนี่แบบ คล้ายๆอยู่เมืองนอก แสงไฟแบบอลังการแฮงเนาะแสงสีเสียง คล้ายๆไปเที่ยวเกาหลีเนาะ หรือว่าญี่ปุ่น ไปสั่นละ มุมมันได้อะ <laughs> ส่วนหลายจะเป็นต่างชาติ คนหลายแฮงเนาะ ทางต้องขามก็จะเป็นบิ๊กซีเนาะ หน้าห้างเซ็นทรัลเวิลด์ สวยงามอลังการ คนหลายหลาย คนสมุด หัวลายแฮงเนาะ เออ นักท่องเที่ยวมาเที่ยวหลายหลายเนาะพี่น้อง นี่เด้อ ลงไปได้เรือนยังแน่นกันเนาะ เดี๋ยวน้องดาก็ยืนอยู่ทางลงเนาะเดี๋ยวน้องดาจะพาท่านผู้ชมไป ดูบรรยากาศหรือว่าไปอัปเดตบรรยากาศล่าสุดหน้าเซ็นทรัลเวิลด์นะจ๊ะทุกคนคล้ายๆว่า เทศกาลอาหารนานาชาติเนาะ มีหลากหลายเมนูเนาะแต่ว่าน้องดาสิมาถ่ายท่านผู้ชม อัปเดตร้านอาหารล่าสุดเนาะ มันก็จะเป็น องค์พระพิฆเนศเนาะอยู่หน้าห้างหรือว่ามาขอพรก็ได้เนาะเป็น เอ่อ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ อยู่หน้าห้างก็ว่าได้เนาะ พ่อค้าแม่ค้าหรือว่าเป็นลูกค้ายังมาไหว้ขอพรเนาะแบบ ซื้อมาถวายเพิ่นได้เนาะ <laughs> น้องดาก็ว่าผิดว่าถูกเนาะ คนก็จะหลายเป็นพิเศษเนาะ ข้างทางเพิ่นก็จะขายของกินเนาะมีบ่อนนั่งกินนำเนาะทุกคน จะเป็นนั้นเห็นบ่สวยงามเนาะ ตัวน้อยๆให้นั่งกินอาหารพร้อม มักไฟแสงสีเพิ่นเนาะคึกคืนดีเนาะ คึกคัก อลังการดีมักความแบบเวอร์วังอลังการเลยน้องดานะ <laughs> สวยงาม ไปอีกฝั่งหนึ่ง เป็นอาหารคนหลายเนาะจนหลายจะเป็นนักท่องเที่ยวเนาะแต่ทุกคนแบบหลายหลายเนาะ คนแบบมาเที่ยวไทยหลายเนาะใกล้ปีใหม่ไหม อากาศดีแล้วจะซื้อมาขอมานั่งกินเนาะอยู่หน้าห้าง ราคาอย่างนี้ สวยงาม หน้าห้างเซ็นทรัลเวิลด์ โอ้ยมันเซลฟี่งามเนาะ เดี๋ยวน้องนาถ่ายคลิปแล้วเราจะมาเซลฟี่บนนี้เนาะโอ้สวยงามเอง ทุกคนเพิ่นเปิดให้เขาไปเยี่ยมชมหมดแล้ว เดี๋ยวเราจะพาท่านผู้ชมเขาไปชมบรรยากาศต้นคริสต์มาสหรือว่าป่า เป็นหมู่บ้านคริสต์มาสเลยเนาะทุกคนบอกว่าอลังการเนาะ ไป ดูสิ ใครอยู่ข้างหน้าก็ยังตื่นเต้นแล้วเนาะ เพิ่นตีเส้นใหม่เนาะตอนน้องดามาหั่นเอ่อเส้นสีเขียวเนี่ยบ่ทันเห็นเนาะ เขียวออกฟ้าๆนี่เส้นใหม่เอี่ยมเลยเนาะ คนก็จะมาเซลฟี่หลายเนาะทุกคน สวยงามอลังการ เดี๋ยวเราจะทุกคนเนี่ยน้องดาจะพาท่านผู้ชมไป รอส้มปลาคริสต์มาสหรือว่าเอ่อบรรยากาศล่าสุดอยู่หน้าห้างเซ็นทรัลเวิลด์ ทุกคืนเองเนาะ คนมาเที่ยวหลายหลาย อลังการงานสร้างมากๆไป เราก็จะไป
เอาไปดู จะได้เอาไปดู
คนมาเซลฟี่หลายหลายเนาะคนหลายแฮง
มีถ้าจะไปดูแต่ละเว็บเนี่ยถูกเขียนไม่ตรงกัน นะครับอันนี้คือเราทำมาให้ถูกต้องแล้วนะครับ
คนหลายเนาะ
ก็มีคำแนะนำในการดูคือถ้าท่านเกินสี่สิบแล้วเนี่ยถือประมาณอย่างนี้ เป็นระยาว
คนหลาย
ผมก็ถือผมก็ถืออย่างนี้นะครับถ้าท่านยังไม่ถึงสี่สิบท่านยังถืออย่างนี้ได้ท่านเกินสี่สิบแล้วท่านต้องถือ
คนแจกเนาะ
ท่านต้องถืออย่างนี้อ่า
แจกคนแจก
อ๋อระยะทางใน
นะครับ
นี่น้ำนะ
การถือต่างกัน
ใช่อันนี้มีมาแจกเฉพาะในในงานนะนะครับ อยากให้น้ำหอมขายดีเหมือนตอนแจกตารางหนีเจ้ากันอยู่แล้วเนี่ยจะได้อธิบายวิธีว่าตามมาดามฟินที่ผมให้เห็นหน้า
เดี๋ยวเราทุกคนเพิ่นมีงาน น้องดาได้นี้มาเนาะ
มีมีโลโก้ชัดเจน ร่วม
ชิงช้ามาหมุนเนาะ ก็ตะมอนเนาะ
ที่จะบอกว่า
เล็กน้อยผู้ใหญ่ขี่อะไรบ้างเนาะ
ใครที่ได้ปฏิทินนี้ไป
คริสต์มาส เมืองมาสั่น จะพาเขาไปเที่ยวเมืองนี้คนเที่ยวเซฟหลายหลายทุกคนมาเบิ่งเด้อ ส่วนหลายคนจะมาเซลฟี่กันหลาย เดี๋ยวนะจ้าน้องดาก็ ตอนนี้เราก็ยืนอยู่ที่หน้าต้นคริสต์มาสยักษ์เนาะ บางเด้อท่านผู้ชมคนมาถ่ายรูปหลายหลายเนาะ คนมาหลายแฮง นี่ก็เพิ่นยืนเอ่อรอถ่ายรูปเนาะเพราะว่า คนจะแน่นหลายแฮงเนาะ คึกคืนขนาดเนาะ ทั้งเอ่อ ชาว ชาวต่างชาติก็มาหลายเนาะทั้งฝั่งไทยฝั่งลาวหรือว่าต่างประเทศกันเนาะคนมาหลั่งไหลมาเที่ยว อันนี้คือหน้าห้างเซ็นทรัลเวิลด์อัปเดตล่าสุดแล้วนะจ๊ะ
น้องๆก็สามารถใช้พานจระเข้ได้ คุณพ่อคุณแม่
นี่น้องดาวยางออกมาลาดแล้วเนาะลาดหน้าห้างเนาะ อันนี้ก็จะเป็นอยู่ที่เอ่อทางหน้าร้าน Oppo ก็ว่าได้เนาะเป็นศูนย์ Oppo อยู่หน้าเอ่อเซ็นทรัลเวิลด์เนาะท่านผู้ชม อยู่หน้าร้านเนาะคนก็จะหลายเนาะตรงนี้มันจะเป็นที่โล่งเนาะคนมาเซลฟี่หลายหลายเนาะท่านผู้ชมบรรยากาศสวยงามแฮงเนาะอีกฝั่งหนึ่งเด้อน้องดาวสิให้ท่านผู้ชมเบิ่งเนาะก็คือเป็นต้นคริสต์มาสด้านหลังเนาะหรือว่าอีกด้านหนึ่งของต้นคริสต์มาสก็ว่าได้เนาะมาเบิ่งด้านนี้ก็คนก็จะบ่สับสนคือข้างในเนาะเพราะข้างในเป็นของเล่นเด็กน้อยหลายเนาะคนก็จะหลายถ่ายรูปเซลฟี่เนาะแต่ว่ามาเบิ่งด้านหลังก็งามคือกันเนาะทุกคนคนก็จะหลายแน่เนาะสวยงามแฮงส่วนหลายเพิ่นจะมาเซลฟี่กันเนาะแต่น้องดากับตะวันมาสองคนเท่ากับเซลฟี่แล้วเนาะเล็กน้อย <laughs> เพราะว่าเฮามีรูปคู่หลายแฮงเนาะเราไปไสเฮาก็ส่วนหลายเฮาจะไปนำกันตลอดเนาะหลังจากเฮาบ่หยุดงานบ่บ่เอ่อบ่พร้อมกันเฮาก็จะบ่ได้ไปนำกันเนาะน้องดามายามใดน้องดาก็มักมักศูนย์ Oppo นี่เนาะงามแฮงเนาะมายามใดก็ต้องได้ถ่ายกับศูนย์ Oppo เนาะทุกคนเพราะว่าเพิ่นเฮ็ดออกแบบได้งามแฮงเนาะสวยงามมากๆเลย มีที่นี่ที่เดียวเลยเนาะสวยงามแฮงเอาละเนาะจ้าทุกคนพวกเราก็พากันเอ่อเลาะแล้วเนาะเอ่อพากันเลาะหรือว่าพาท่านผู้ชมมาชมบรรยากาศอยู่หน้าห้างเซ็นทรัลเวิลด์นะจ๊ะทุกคนน้องดาก็มากับตะวันเนาะพากันมาเที่ยวแหละเนาะจ้า
พากันมาเดินอ่ามาเดินชมบรรยากาศอยู่ที่หน้าห้างเนาะมาอัปเดตแม่นบ่
แม่น มาอัปเดตล่าสุดเนาะแบบว่ามันใกล้ปีใหม่แล้วเนาะหรือว่าใกล้วันคริสต์มาสแล้วเนาะเราก็เลยมาพาท่านผู้ชมมาชมบรรยากาศหน้าห้างเซ็นทรัลเวิลด์เนาะอยู่นี่ก็ถือว่าเป็นจุดศูนย์กลางก็ว่าได้เนาะคนมาหลายหลายเนาะเพิ่นมาเที่ยวมาชมกันหลายเนาะอ่าเพิ่นขนาดถ่ายรูปยังต่อคิวกันเนาะ
ต่อคิวกันถ่ายคนหลายแฮงเนาะ
แม่นหลายแฮงเนาะ
แต่ว่ามื้อนี้บ่มีขนาดบ่มีคอนเสิร์ตได้นี่
เออบ่มีคอนเสิร์ตก็หลายเพราะว่า
ม่วนนะแฮงหลายกว่านี้เนาะ
ก็โอเคเนาะเฮาก็สิขอจบคลิปไว้เพียงส่ำนี้เนาะจ้าแล้วเฮาสิพ้อกันคลิปหน้าเนาะก่อนสิจากกันก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์
อันนี้กระดก
โต๊ะ
โต๊ะโต๊ะกระดกนะคะ
โต๊ะกระโดดอีกคนคนอีกข้างเขาลุกก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้พวกเฮาเนี่ยเนาะเพื่อเป็นกำลังใจให้พวกเฮาเฮ็ดคลิปต่อไปเนาะจ้าวันนี้พวกเฮาขอตัวลาไปก่อนเนาะสบายดีและสวัสดีค่ะบ๊ายบาย